แต่กี้บ้านดอนกลางเขามาตั้งก่อนหมู่เลยของตำบลแพด
ครับตั้งก่อนหมู่แต่บ่มีชื่อเสียง บ่มีประวัติหยังเลย
ย้ายมาแต่ไสพ่อ
ฮะ
ย้ายมาแต่ไส
ตามประวัติมันนี่ได้ยินแต่เพิ่น ประกวดหมู่บ้านที่แรกกันบ่มีประวัติบ้านนี่มีแต่ประวัติบ้านนั่น ว่าย้ายมาจากอุเทนบ้านตาด พื้นเพมันมาจากอุเทน แต่ว่าบ้านนี้จักมาจากไส ก็สิมาจากอุเทนมาอยู่นี่ละ ตามปกติมัน ก็ออกจากนี่ก็สิไปอยู่หัน โอ้มันง่ายหลายหม่องหลายทีเด้แต่บ้านนี้บ่ง่ายจักเทื่ออยู่นี่ตลอด หลังจากก็ย้ายไปอยู่บ้านตาดบ้านตาดก็บ่ได้ย้ายอีกบ้านแพทย์ก็บ่ได้ย้ายบ้านแพทย์ย้ายสามหม่องเด้ ย้ายไปอยู่บ้านไอ้ หน้าแม่บ้านดงเอียงดงอีสาว สามหม่องพอได้บ้านแพทย์เขาย้าย
ดงอีสาวอยู่ไสพ่อ
เดี๋ยวบ้านนี่
คือจานนี่บ่
อืมนี่ เทศบาลเท่านี้น่ะ
โอ้เทศบาลนะก่อตั้งเทศบาลเฮานี่บ่
เออมันเป็นหมู่บ้านนี่นั่น
อ๋อ
เออเทศบาลเท่านั้น
นั่นแหละเทศบาลเฮานี่แหละเขาเอิ้นว่าดงอีสาวแม่น
เออดงอีสาวนะบ้านดงอีสาว บ้านหน้าแม่บ้านแพทย์มันเป็นจังซั่น
บ้านน้าแมดอยู่ไสกับบ้านน้าแมด
พุ่นบ้านหน้าแม่อยู่พูดดูโคกทางพุ่นทางฝั่งบ้านบ้านภาษา
โอ้บ้านบ้านพงพะวันนี่บ่คุมื้อนี่บ่
มันเอออยู่เราอยู่อ่างนี่นะ
เออนั่นอ่าง
เอออยู่กับตัวอ่างนั่นละบ้านอันนั้น
นั่นแหละ
มันอยู่ย้อนย้อนลงไปทงหน้าพุ่น
อืม
ก็เลยห้างห้างมันคนตายนะตายหลายก็เนี่ยให้ว่าสมัยนั้นเนาะมันบ้านหมู่บ้านกับบ้านละสามสี่หลังคาหนึ่ง มันบ้านบ่ถาวร อยากง่ายก็ง่ายอยากไปก็ไป
อ่าผู้อันอันสอบถามครับอ่าแต่ก่อนนี่ เขาเอิ้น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 บ้านเก่าเนาะสมัยผมจำได้อยู่สมัยยังน้อยเนาะเป็นหยังว่าเราจึงจังเอิ้นอ่า
เออมันก็ เออ บ้านดอนกลาง
ว่าเป็นว่าบ้านดอนกลางอะนะเป็น
เออ คือมันเป็นมันเป็นดอนเนี่ย
ครับ เป็นดอนปู่ตาเรานี่บ่ครับ
คือพื้นเออพื้นที่มันทงหน้าอ้อมแล้วก็เลยเป็นดอนเนี่ยนี่ เป็นดอนกลางก็เลยใส่ชื่อว่าดอนกลางแค่นั้นแหละ
อืม
ก็เลยบ่ขึ้นหน้าข้างหลังบ่ได้ไปไสบ่ใหญ่จักเทื่อมันออกบ่ได้
แสดงว่าอพยพมาที่แรกนี่คือมามาอยู่บ้านดอนกลางที่แรกหมู่เลย
มาอยู่นี่ตั้งอยู่นี่เลยบ่ได้ย้ายไปเสียบ้านอันนี้บ้านเก่าแก่ที่สุด
บ้านดอนกลางก็ไปขยายออกเป็นบ้านตาดบ้านแพทย์
เออไปพุ่นละ ขยายออกบ้านตายบ้านตายมันพื้นที่มันกว้างขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บ้านนี้ขยายบ่ได้ก็เลยอยู่ตามตามเดิมนี่แหละ ก็เริ่มมาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าดอนบ้านดอนกลางบัดเพิ่นมาตั้งชื่อหมู่บ้านขึ้นนะตะกี้มันเป็นบ้านเก่า บ้านแพทย์เก่าเพิ่นว่าจังซี่ บ้านก็บ่หลายประมาณห้าหกเจ็ดหลังคาอยู่นี่บ้านตาดก็บ่หลายบ่เกินยี่สิบหลังคา ทีมาพอมาใหม่ๆได้นี่มาใหม่ๆเลย สี่หมู่บ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านผู้เดียวเนาะ
ครับ
มันฝางกันในเล่าห้าอยู่ดอยกันในเล่าหกหลังคา ผู้ใหญ่บ้านผู้เดียว
พ่อมาอยู่โดนแล้วบ่ครับพี่
มาโอ้โดนเด้ย้อน ประมาณหกปีมาจาก ห้วยเกิ้ง หกปี
อายุหกปี
เอ่ออายุหกปีหกขวบ
หกขวบมาจากไส
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดแล้ว โดนเติบอยู่เจ็ดสิบกว่าปี
แล้วพ่อพ่อวีนี่ย้ายมาจากห้วยเกิ้งพู้นบ่ทางอุดรเราพู้นบ่
เออห้วยเกิงมาจากห้วยเกิง
บ้านห้วยเกิ้งน้อยห้วยเกิ้งใหญ่
เออ ซ้ำเกิดอยู่นี่แหละมันมาหกปีกับท่านหูรู้จักในปีภาวะอย่างเรา
ครับ
พื้นเพมันแท้ต้นดำๆมันแท้บ้านนั้นนี่แหละ
ของตำบลนี้
เนี่ย ของตำบลนี่เพิ่นเพมันแท้ๆบ้านนี่เป็นบ้านเก่าแก่ที่สุดถ้าบ้านแพทย์กับบ้านตาดบ้านบ้านนี่แหละเป็นบ้านเก่าแก่ที่สุดเลยเขาเรียกว่าบ้านเก่าบ้านเก่าตะกี้
บ้านเก่าเลยตะกี้
โบราณเรียกว่าบ้านเก่า บ้านแพทย์มันสิไปจากนี่บ้านตาดสิไปจากนี่แต่แล้วบ้านตาดนี่มันสิ มันจะออกมาจากบ้านตาดบ้านเพราะว่าบ้านตาดมันใหญ่กว่าได้บ้านดอนกลาง คือดอนกลางนี่เนาะหมายความว่าดอนกลางมันเป็นดอนกลางย้าย ขยายพื้นที่บ่ได้ว่าไป มีแต่ ทุ่งนาอ้อมอยู่เลยขยายพื้นที่บ่ได้ ก็เลยขยายออกบ้านตาดไปบ้านตาดบ้านตาดก็เลยขยายได้ใหญ่บ่านี่ แล้วก็บ้านตาดก็เลยเป็นหมู่หมู่
หมู่สอง
หมู่สองหมู่หนึ่งเป็นบ้านแพทย์บ้านแพทย์ใหญ่กว่าบ้านตาด ที่แรก ผู้ใหญ่บ้านมันจะเกิดอยู่บ้านแพทย์สี่หมู่บ้านนี่บ้านแพทย์บ้านตาดบ้านฝางดงอีดอยมีผู้ใหญ่บ้านผู้เดียวคือผู้ใหญ่ดี อยู่บ้านแพทย์ แล้วบ้านนี้ ก็เลย ย้ายหมู่บ้านออกมา บ้านตาดเลยเป็นหมู่สองบ้านนี้ขึ้นอำเภอวานอน ตำบลคำตะกร้า ที่แรกมัน บ้านนี้ อยู่โดนมาโดนมากก็เลยมา พัฒนาขึ้น ก็เลยพัฒนาบ้านนี่ละเอาหมู่บ้านเข้าสู่พัฒนาหมู่บ้านดีเด่น ได้รางวัลที่หนึ่ง ผู้ใหญ่สิงห์จำปาสินนี่เพิ่นได้รับแหนบทองคำ เอาเป็นพ่อสอแสดงก็ลืม
เนาะผมก็จำได้
บ้านนี้ยังไม่ได้เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ยังเป็นผู้ซอยอยู่ยังขึ้นอยู่กับหมู่บ้านนั้นอยู่ เออเพิ่นได้แหนบทองคำปีนั้นนะ ผมก็ลืมเลย จะเป็นพ่อสอแสดงลืมมันโดนไหล หลังจากนั้นมาก็เลย มาตั้งจริง คำตะกร้าขึ้น ก็เลยย้ายเป็นตำบลหนองบัวสิมบาทนี่
อืม
อืมมาเป็นตำบลหนองบัวสิมกิ่งอำเภอคำตะกร้า ตำบลหนองบัวสิมบาทนี่
ครับ
เออ
คือตำบลแพทย์ยังบ่มีเนาะตอนนั้น
ยังบ่ทันมีเลย
เฮาเฮาเฮานี่ไปขึ้นกับตำบลหนองบัวสิมเนาะ
ครับ หลังจากนั้นมา ก็บ่ได้ปานใดก็เลยยกกิ่งอำเภอคำตากล้านี่ขึ้นเป็นอำเภอบาดนี้
ครับ
ก็เลย ยกตำบลหนองสิมนี่ ออก เคลื่อนมาเป็นตำบลหนองไปไปเป็นตำบลแพทย์เพราะว่าขยายตำบลออกเพราะอยากได้อำเภอนะ
ครับ
ก็เลยเป็น สี่ตำบลอำเภอคำตากล้า เป็นอำเภอน้อยที่สุด